เมื่อคนไทยเป็นโสดเพิ่มขึ้น เปย์ตัวเองแลกความสุข ใช้จ่ายสูงจนแบรนด์ดังต้องหันมามองค่ะ ในยุคปัจจุบันนะคะ คนมีชีวิตโสดกันมากขึ้นนะคะ เอเองก็เป็นสาวโสดนะคะ การที่เราจะเปย์ตัวเองเราก็จะเปย์ได้เต็มที่ค่ะ ดังนั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำไมแบรนด์ดังถึงหันมามองสำหรับคนโสดเมืองไทย จะซื้ออันนั้นจะช้อปปิ้งอันนี้กินเที่ยวทีจ่ายเป็นพันวิถีคนโสด ใช้เงินปรนเปรอความสุขของตัวเองกำลังกลายเป็นเทรนด์ยอดนิยมค่ะ เห็นได้จากข้อมูลขององค์การสหประชาชาติ United Nations เผยว่าจำนวนคนโสดในหลายประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองห้าหกหก ปีที่ผ่านมา มีคนโสดทั่วโลกราว สองจุดหนึ่งสอง พันล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนราว หนึ่งในสี่ ของจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าสองแปด อีกทั้งยังคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั่วโลกภายในปี สองห้าเก้าสาม อีกด้วยค่ะ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ สามพัน ล้านคนภายในปี สองห้าเจ็ดสาม โดยข้อมูลล่าสุดในปี สองห้าหกหก พบว่าประเทศที่มีสัดส่วนคนโสดต่อประชากรมากที่สุดในโลกก็คือเดนมาร์ก อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร รองลงมาก็คือฝรั่งเศสและฟินแลนด์ที่ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเก้าจุดหก ตามลำดับ ซึ่งจะเห็นว่าประเทศที่ติดสิบอันดับแรกเกือบทั้งหมดอยู่ในทวีปยุโรป ซึ่งนอกจากเป็นผลมาจากความไม่พร้อมในการสร้างครอบครัว จากปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้า และยังมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมในเรื่องของการให้ความสำคัญกับความเป็นตัวตนที่ชัดเจน และอย่างรากลึกในสังคมยุโรปมาอย่างยาวนาน ขณะที่ฝั่งเอเชียพบว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สัดส่วนคนโสดสูงที่สุดติดอันดับที่ สิบห้า ของโลก โดยอยู่ที่ราว สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากค่านิยมและทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตที่อิสระ มีโลกส่วนตัวมากขึ้น รวมไปถึงเหตุผลด้านความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจ และความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงด้านหน้าที่การงาน ซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้ทำให้คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่มีแนวโน้มครองตัวเป็นโสดกันมากขึ้น คนโสดกลายเป็นกลุ่มผู้บริโภคหลัก และจากกระแสคนโสดดังกล่าวส่งผลให้ประชากรกลุ่มนี้กลายเป็นผู้บริโภคหลักในตลาดที่มีศักยภาพสูงและน่าสนใจ นอกจากคนโสดจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่กำลังมีแนวโน้มเพิ่มจำนวนขึ้นทั่วโลกแล้ว ยังมีอำนาจในการจับจ่ายสินค้าและบริการสูงปรนเปรอตัวเอง และกล้าใช้จ่ายเงินซื้อความสุขมากกว่ากลุ่มอื่นๆ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ น้อยกว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว และสามารถตัดสินใจใช้จ่ายเงินโดยไม่ต้องปรึกษาใคร จึงทำให้มีอิสระและมีความยืดหยุ่นในการใช้จ่ายสูง คนไทยเองก็มีแนวโน้มแต่งงานลดลง และเลือกที่จะใช้ชีวิตตัวคนเดียวมากขึ้น เป็นผลมาจากค่านิยมและทัศนคติของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการใช้ชีวิตที่อิสระมีโลกส่วนตัวมากขึ้น รวมไปถึงเหตุผลด้านความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจ และความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านการงาน Gen Y ครองตัวเป็นโสด ไม่สมรส ไม่มีลูก ทำให้คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ มีแนวโน้มครองตัวเป็นโสดมากขึ้น สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่เปิดเผยว่าคน Gen Y มีค่านิยมครองตัวเป็นโสด ไม่สมรส ไม่มีลูก และมุ่งทำงานเพื่อความสำเร็จ หรือความสำคัญกับงานมากกว่าครอบครัว สะท้อนได้จากสถิติการจดทะเบียนสมรสในไทยที่มีลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงระหว่างปี สองห้าห้าหก ถึง สองห้าหกห้า อัตราการจดทะเบียนสมรสของคนไทยลดลงจาก สิบสามจุดหนึ่ง คู่ต่อพันครัวเรือนในปี สองห้าห้าหก มาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม คู่ต่อพันครัวเรือนในปี สองห้าหกห้า คาดว่าส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบจากโควิดที่ทำให้ต้องมีการเลื่อนการจัดงานแต่งงาน และการจดทะเบียนสมรสออกไปก่อน กลับมาเพิ่มสูงขึ้น แต่ตัวเลขดังกล่าวก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าสถิติในอดีตอีกพอสมควร นอกจากนี้ในทางกลับกัน ข้อมูลสถิติของกรมการปกครองยังบ่งชี้ว่า คนไทยมีแนวโน้มหย่าร้างเพิ่มขึ้นอีกด้วย จาก สี่จุดเจ็ด คู่ต่อพันครัวเรือนในปี สองห้าห้าหก มาอยู่ที่ ห้าจุดสี่ คู่ต่อพันครัวเรือนในปี สองห้าหกห้า สูงที่สุดในรอบ สิบ ปี ทำให้สัดส่วนครัวเรือนที่อยู่อาศัยคนเดียวเพิ่มสูงขึ้น เปย์หนักปรนเปรอความสุขตัวเองไม่สนลูกใคร ประชากรกลุ่มนี้จึงมีอำนาจในการจับจ่ายสินค้าบริการสูง กล้าใช้จ่ายเงินเพื่อให้รางวัลและปรนเปรอความสุขของตัวเองอย่างเต็มที่และไม่เสียดาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ การซื้อรถยนต์ ซื้อของเล่น ซื้อของสะสมราคาแพง กินอาหารนอกบ้าน เข้าคลินิกเสริมความงาม สปา หรือแม้แต่การใช้จ่ายเงินเพื่อพัฒนาและยกระดับความรู้ความสามารถตัวเองเพื่อนำไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพมากขึ้น พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนถึงความกล้าใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองและกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจก้อนโตสำหรับผู้ประกอบการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนักเหล่านี้ นับเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้ประกอบการในการปรับโมเดลธุรกิจ รวมไปถึงการพัฒนาและปรับเปลี่ยนการนำเสนอสินค้า และบริการเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่หันมาใช้ชีวิตตัวคนเดียว และรักษาพื้นที่ส่วนตัวกันมากขึ้น อาทิที่อยู่อาศัยขนาดกระทัดรัด ร้านอาหารแบบทานคนเดียว หรือโรงแรมสำหรับคนโสดห้องเดี่ยว เตียงเดี่ยว โปรแกรมท่องเที่ยวสำหรับคนโสดรถบ้านหรือแคมปิ้งคาร์ขนาดเล็กสำหรับคนเดินทางคนเดียว นอกจากจะเป็นการรองรับความต้องการการตลาดในประเทศแล้ว ยังสามารถขยายฐานตลาดเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าในต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ ท่ามกลางจำนวนคนโสดทั่วโลกที่กำลังเพิ่มขึ้นสูงทุกขณะ และนี่นะคะก็คือข่าวข่าวอัปเดตนะคะในเรื่องของการเงินของคนโสด พฤติกรรมของคนโสดนะคะ ที่ใช้จ่ายเพื่อตัวเองจนแบรนด์ดังต้องหันมามองค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเศรษฐกิจนะคะ เราก็จะต้องดูพื้นฐานหรือว่าดูประชากรของโลกของประเทศไทยเองนะคะ ที่มีพฤติกรรมแบบไหนพฤติกรรมอย่างไร ผู้ประกอบการเองก็จะต้องออกมาดูละ อย่างคนโสดเองเนี่ยก็จะใช้จ่ายแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะ และภาระค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เยอะเหมือนคนที่มีครอบครัว ดังนั้นจะใช้อะไรจะทำอะไรก็คิดด้วยตัวเองตัดสินใจได้ง่าย การตัดสินใจซื้อของแต่ละอย่างก็เลยค่อนข้างง่ายนะคะ แบรนด์ดังๆผู้ประกอบการก็ต้องหันมามองคนโสดมากขึ้นค่ะ สำหรับข้อความดีๆแง่คิดดีๆนะคะ ก็เอามาฝากกันไว้ทุกวันอัปเดตในเรื่องของการเงิน รีวิวหนังสือต่างๆนะคะ พัฒนาตัวเองอัปเดตในทุกๆวันนะคะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money